สวัสดีครับโชคเก้าชั้น Family นะครับ วันนี้ก็มาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรา จะมาดูต้น โชคเก้าชั้น ไม้แบล็กนะครับ ซึ่งเป็น ไม้ที่เป็น ลักษณะ โดดเด่นนะครับ เป็นไม้พื้นใบเขียวเข้มนะครับ รูปทรงปลายหอกนะครับ มาดูใบของเขานะครับ ใบเขาก็จะมีความเข้มของใบนะครับ สีใบของเขาจะมีความ โดดเด่นก็ตรงที่ มีความ เข้มนะครับ แล้วก็ ลักษณะด่างของต้นนี้นะครับ ก็มีด่างชมพูตรงขอบใบนะครับ ต้นนี้ก็เริ่มเปิดด่างแล้วนะครับ เป็นไม้ แบล็กซึ่งเป็นลูกผสมมานะครับ ก็ปัจจุบันก็มี ไม้หลายๆส่วนนะครับ ที่มีการพัฒนาสายพันธุ์ แล้วก็มีการเปิดด่างได้สวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด่างชมพู ด่าง แดง นะครับ หรือด่างออกม่วงนะครับ ก็ ต้นนี้ก็เป็นต้นหนึ่งที่ได้รับการผสมมานะครับ วันนี้เรามาดูการ เปลี่ยนกระถางนะครับ คือรากของเขาเริ่มที่จะเดินเต็ม กระถางแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระถางจากไซส์ 5 นิ้วเป็น 10 นิ้วเลยนะครับ เพราะว่าใบเขาเริ่มยาวนะครับ แล้วก็ เราก็เตรียมวัสดุปลูกไว้เรียบร้อยนะครับ แช่น้ำไว้ 1-2 คืนแล้วนะครับ เดี๋ยว มีปุ๋ยละลายช้านะครับ ที่จะใส่รองก้นกระถางนะครับ กระถางเราก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ก็เอาปุ๋ยละลายช้าโรยเลยนะครับ ประมาณ ไม่มากนะครับหยุบมือนึงนะครับ จากนั้นเราก็นำกระถางมาวัดนะครับ ตั้งลงไปนะครับ ให้ขอบกระถางเก่ากับขอบกระถางใหม่เขาอยู่ระดับเดียวกันนะครับ จากนั้นเราก็ ทำการ บีบกระถางนะครับ เพื่อให้ รากเขาหลุดออกจากขอบกระถาง จากกระถางนะครับ ครับดูรากเขานะครับ มีความขาวอวบนะครับ แสดงว่ารากเขาเดินดีนะครับ ก็เดินเต็มกระถางแล้วนะครับ เราก็วางได้เลยนะครับ วางตรงกึ่งกลางนะครับ จากนั้นเราก็ นำกาบมะพร้าวสับครับ เอาลงบริเวณด้านข้างนะครับ ลงด้านข้างให้ทั่วเลยนะครับ เอาลงให้ทั่วเลยนะครับ ก็ไม่ต้องกดนะครับไม่ต้องกดมากนะครับ จัดให้เข้า ทรงนะครับ ใบเขาจะได้เจริญเติบโตได้เต็มที่นะครับ เสร็จแล้วก็ ปุ๋ยละลายช้านะครับโรยครับละลายช้าโรยรอบๆนะครับ ครับก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับต้นนี้ ก็เป็นการเปลี่ยนกระถางสำหรับโชคเก้าชั้นไม้แบล็กนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ